ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนด้วยครับผม วันนี้ออกมาหายิงปลาที่คลองใหญ่เหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะไปไหนเนาะปลาแถวนี้มันก็ พอให้ยิงครับพอมีให้ยิงเนาะไปหมายอื่นก็ไม่มีตัว มากับไอ้เจ้าโดมครับผมนู่นตั้งบันไดมันเสร็จเรียบร้อย อยู่บนบันไดเลย เดี๋ยวผมก็จะหาหมายไปอย่างเงี้ยครับผม ไปข้างหน้านี่แหละ ทุลักทุเลหน่อยครับผมตอนเข้ามาเนาะกว่าจะ เอาเข้ามาได้ ลากเรือไม่มีเรือนี่เสร็จแบกหลังแอ่นครับผม ค่อนข้างจะออกมาไกลครับผมนู่นป่าปามเลย แดดดีครับวันนี้ อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเป็นกำลังใจช่องผมด้วยวันนี้บรรยากาศดี ดูจะมีตัวเหมือนเมื่อวานไหมครับผมวันนี้เจ้าโดมเขาอยากยิงปลาใหญ่บ้างเนาะเมื่อวานผมได้แต่ปลาตัวใหญ่ เจ้าโดมเขาอยากยิงมั่ง เขาบอกเขาไม่อยากกินแล้วปลาเล็กเขาอะ ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันว่า จะมีผลงานสักกี่ตัวเนาะวันนี้แดดดีครับผมแดดดีกว่าเมื่อวานอีกแดดฝนนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไปครับผมเดี๋ยวตั้งบันไดเรียบร้อยก่อนเนี่ยเราจะตั้งหน้าเลยนะครับผม แดดดีร้อน ติดพื้นเลย โดน อ้วนตึ๊บ ปลาบินครับผมปลาบิน <laughs> มาแล้วตัวแรก ชอบตรงที่มันอ้วนนี่แหละปลาเนี่ยปลาอ่างคลองใหญ่เนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมปลาตัวแรกเป็นปลาหมานของเรา อ้วนครับผม ไม่ครับ อ้วนตึ๊บ มาแล้วครับตัวแรก จะโดมยังไม่ได้ยิงเลย นู่นจะโดม เขาอยากเข้ามายิงปลาใหญ่ๆมั่ง แต่ตามมาต่อครับผม ลึกจัง ไม่ถูก ปลานิล ไม่โดน ลอยเต็มตัวเลย โดนสิขึ้นแบบเนี้ย โดนครับผม ลอยสุดตัวเลย พันอีก เดี๋ยวครับเดี๋ยว ปลายังไม่ค่อยลอยอยู่ครับวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน แดดดีนะแต่ปลาไม่ค่อยล่อง ติดอีกอะ มา นี่ครับผม ตัวที่สอง ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับผม แต่วันนี้ป้าไม่ค่อยล่องนะครับ อันนี้ลอยเต็มตัวเลยตัวนี้ นี่ครับผม ตัวไม่โตครับผม โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ไซส์ไม่โตอะไร นี่โอ้ว่าไม่โตโตกันนี่ <laughs> นี่ครับผม อ้วน ไม่ถูกอีกแล้วมั้ง ไม่น่าจะโดน ไม่โดน ยิงไล่มัน <laughs> ยิงปลาไม่ถูก โอ้ยเอาโดนนี่คิดว่าจะไม่ถูก เฮ้ยโดมทีอย่างนี้โดน <laughs> ผิดซะตั้งหลายที เกือบข้ามอ่ะ โอ้โหขนาดกดอย่างต่ำเนี่ย กดอย่างต่ำมาเกือบข้าม ยิงปลาผิดเยอะครับวันนี้ ปลาล่องลึก ว่าเมื่อวานมาลึกวันนี้ลึกกว่าเมื่อวานอีก โอเค เสร็จ โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ โดนครับผม เห็นสายวิ่งเนี่ยมีแรงหน่อย ยิง ตึ๊บนิ่งกิ๊กเนี่ยมัน อย่าหลุดนะเว้ยยิงปลาไม่ถูกอยู่นี่ โอ้ยมันโดน ตะข่ายเก่าเลยครับนะ โอ้ เดี๋ยวหลุดครับผมเดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า ไปครับผมลงไปเอาเลย นี่ครับท่านผู้ชมผลงานของไอ้เจ้าโดมครึ่งวัน กี่ตัวโดม
5 ตัว
ยิงปลาไม่ค่อยโดนครับวันนี้ปลาค่อนข้างจะล่องลึกกว่าทุกวันมากเลย ผมได้กี่ตัวไม่รู้กี่ตัวแล้วโดมกูได้กี่ตัวกูได้กี่ตัวลองดู ในถังอะเปิดดู กี่ตัว5เหมือนกันบ้างนะ4 5เหมือนกัน ผลงานครึ่งวันครับผมยิงปลาก็ได้20 กว่าทีแล้วได้ปลาแค่นี้แหละ <laughs> ยิงปลาไม่เอาปลาวันนี้ เพราะยิงไม่ถูก จะดมกำลังย้ายบันไดครับผมไปหาน้ำตื้นๆยิงน้ำลึกยิงไม่ถูกครับผม จะย้ายบันไดไปน้ำตื้นกว่านี้หน่อย น้ำลึกมันยิงค่อนข้างจะยากครับผมมันกะไม่ถูกเลย ปลาเข้าดีครับผมวันนี้แดดดีด้วยแล้วลมก็ไม่ค่อยมีเนาะ เข้าทั้งวันเลยครับวันนี้ปลาแต่ยิงไม่ถูกเมื่อเช้าทำท่าเหมือนจะไม่เข้านะ แต่พอได้เวลามัน9 โมงแดดออก10 โมงโอ้โหเข้าดีครับแต่ยิงไม่ค่อยถูก ไอโดครับโดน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  ไอโดครับผม เขียวอึ๋งมาเลย ไม่ไปไหนเลย โดนจุดเลยสิ นี่ มึง ไม่โตเท่าไหร่ครับผมโลกว่า เขียวมาเลย นี่ครับปลาชะโดตัวเมื่อกี้ครับผม ไม่ครับดำปีเลย ประมาณ2 โลเต็มที่ครับผม นี่ครับผม ยิงปลาไม่ค่อยถูกครับวันนี้ ปลาค่อนข้างจะล่องลึกและอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งมาเปลี่ยนเอาลูกดอก พอก10 เซน10นี่ครับพอก10 เซนเนี่ย ใช้เนาะที่แรกใช้พอก4 เซนยิงไม่ถูกปลาครับผมเพิ่งมาเปลี่ยน เริ่มจะโดนมั้งแล้วล่ะครับผม ปลาค่อนข้างจะล่องลึกวันนี้นะ2-3 ท่านมาก็กลับไปแล้วครับผมยิงปลาไม่ถูกล่องติดพื้นเลยครับผมวันนี้ โอเคครับผมจะตามกันต่อเนาะ อากาศดีเลยครับเมื่อเช้าที่แรกเหมือนมันจะไม่ค่อย ลอยเท่าไหร่ไม่ค่อยล่องเท่าไหร่พอ แดดเริ่มออกจัดๆลอยครับลอยดีกว่าทุกวันทุกครั้งที่ผมมาด้วยวันนี้ยิงปลาเยอะครับวันนี้20 กว่าทีแล้วบ้างผมอะ <laughs> ยิงผิดเยอะครับ โอเคครับผมจะตามมันต่อเนาะ ปลาครับเห็นแว๊บๆ ไปไหนเลย โดนครับผมปลาช่อนครับผมมันจิบ เปิดกล้องไม่ทันครับผมปลาช่อนก็มาเอาพันกิ่งไม้อีก อุ้ยชุบไอโดก็ได้ไปเมื่อกี้ปลาช่อนก็มาครับผม หัวพอก10 เซนทำงาน โอ้ยเอามาใช้แต่เช้าจะดีครับผม ดูปลาช่อนเรา โอ้ย พอก10 เซนทำงานครับผมนี่ ครับผลงานปลาช่อนตัวเมื่อกี้ครับผม นี่ดำปีเลยครับผม เห็นแวบแวบแวบหายพักหนึ่งเขาขึ้นมาจิบครับผม พอปิดกล้องเขาจิบเลย เรียบร้อย โอเคครับผม หยุด หยุดอยู่นี่เราโดน ไปเลยมึงไปเลยมึง โดน ตัวเบลเลอร์เลยนะมึง นี่ มา2 โลกว่า <laughs> ไอ้นินนั่นแหละ โดนดีไหมวะน่ะ แม่งพันซะด้วย เรียบร้อยติด นิดเดียวนี่ยังติดอยู่เลย ปนินไซส์ใหญ่ซะด้วยสิ เดี๋ยวค่อยลงไปเอาครับผม โดน โอ้บาดมือกู ฮ่าดิ้นแรงจริง เสร็จอีกหนึ่งครับผม เส้นนี้ยังไม่ออกเลยติดอยู่นี่ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ น่าจะมี2 โลตัวนี้ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาลงไปเอาปลานิล ตัวที่ยิงติดเลยครับผม ยิงปลาไม่โดนครับวันนี้ ผิดเยอะ ตายแล้วมั้งปลาตัวนี้ มองให้น้ำแรมใหญ่นะ ตอนที่ผมยิงอ่ะ ผมว่า2 โลอย่างน้อยๆต้องมีครับผม เนี่ย ยังไม่ตายครับดู2 กว่า ดูไซส์ครับท่านผู้ชม ปลาค่อนข้างจะล่องลึกครับผมยิงยากเนาะ โดนไหมนะโดนต้องอย่างนี้สิ <laughs> โดนครับผมสายกระตุกแล้ว มีแรงเลยอะ แดดร้อนยังไม่กลัวแดดเลยนะถ้าเกิดยิงถูกแบบเนี้ย ไอ้แกติดตะข่ายเก่าแล้วมั้งเอาออกมาแล้วครับผม หันหน้า โดนปากนิดเดียวเอง เฟส โน่นครับอีกหนึ่ง โดนอยู่ครับผม โอ้ย ยังไม่ไปเลยครับนี่ เดี๋ยว ยังอยู่อีก2 ตัวยังไม่ไปเลยครับ ไอ้ตัวนี้โดนแล้ว อ๋อลูกดอกร่วงอีกโอ้ยยิงรีบยิงลน ยังอยู่เลย ไอ้นี่ก็ดึงใหญ่เลย ฮะ ปลา ยังอยู่เลยครับ ไม่ได้ผูกเชือกไว้ ดีลูกดอกตกใส่เรือ ยังอยู่ยังอยู่ ลูกนี้ว่าจะยิงถูกหรือเปล่าเนี่ย พอก นิดเดียวเองครับลูกนี้ นั่นไงไม่โดนจริงด้วยครับผม ถ้าเกิดพอกน้อยๆอย่างเงี้ยครับผม ไม่ถูกเมื่อเช้าผมก็ใช้ลูกอย่างนี้แหละครับยิงที่ว่ายิง ไม่ได้ปลาครับผม เดี๋ยวผมใช้ดูลูกเนาะ มาเข้าดีครับวันนี้แดดมันดีเนาะเนี่ย พอกแค่นี้ครับผมประมาณ3 เซน4 เซน เนี่ยครับผม นิดเดียว ยิงปลาไม่ถูก ถ้าเกิดปลา ลอยประมาณสัก ศอกหนึ่งเนี่ยโดนครับผม ไปดูตัวนี้ก่อน พันแหลกแล้วมั้งไอ้ตัวนี้ อือฮึ อะไรโดม นี่ครับมาทั้งผักตบเลย ดูครับ ไซส์ไม่เล็กนะครับนี่ เดี๋ยวดึงขึ้นมา ให้ชมลูกดอกอีกรอบ เนี่ยครับผม อันนี้ดูไซส์ปลาก่อน ดูครับ ดู นี่ครับพอก10 เซน นี่ครับผม ยิงดีครับนี่น้ำลึกๆเนี่ย ยกโป้ให้เลยครับผม แจ๋วครับ เอ้าโดนครับน่ะปิ้นเลยปิ้นเลย โอ้ยล่วงบันได โดนอยู่โดนอยู่ ไงโดม โดมก็ยิงผิดเยอะครับวันนี้ พอกันเลย โดนดีไหมน่ะ อย่านะเว้ย ฮึบ โอเค ขึ้นเรือแล้วเสร็จ วันนี้อากาศดีครับที่แรกเหมือนปลาจะไม่ล่องกับล่องดีกว่าทุกวันเลยครับวันนี้แต่ยิงปลาไม่ถูก นะ หนูคนที่มาด้วยกันก็หนีกลับบ้านแล้วครับผมยิงไม่ถูกเนาะ ไปตัวเมื่อกี้เกือบข้ามครับผมขนาดกดต่ำๆเลย ยิงปลาผิดเยอะครับวันนี้ปลาล่องติดพื้นเลยครับผม กะไม่ถูก นี่ครับ อ้วนตึ๊บ ไปครับท่านผู้ชมครับผมพอแล้วครับผม3 โมงจะ4 โมงแล้วครับผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลย ยิงกันจนเย็นเลยครับวันนี้ปลาเข้าดีมากครับแต่ยิงไม่ค่อยถูก <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานด้านบนกันครับเนาะ กว่าจะเอาบันไดไปถึงรถอีก ไปครับผม ขึ้นมาถึงบนฝั่งแล้วครับผม นี่ครับผมผลงาน นี่ของไอ้เจ้าโดมได้6 ตัวครับผม ยิง ไม่โดนกันซะเยอะนี่ของผมครับผม อีกตัวดูนี่ ดูไซส์ครับผม ดู ไอตัวนี้น่าจะ2 กว่าครับผม ตัวที่มันพันกับตะข่ายเก่าแล้วครับผม นี่ครับผมผลงานผมหลายตัวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลูกดอกไหนโดมเอากระปุกลูกดอกมาดิ ไปเสียเวลากับไอ้ ลูกดอกที่ผมเมื่อก่อนยิงมันก็ยิงได้ดีแหละครับผม พอ วันนี้น้ำมันขึ้นครับผม เมื่อก่อนผมจะใช้แต่ลูก อย่างนี้ พอกแค่นิดเดียวครับผมกับลูก โดมเอาในปืนมาดิโดมไอ้10 มิล10 เซนนี่ครับผมพอกประมาณ น่าจะ4 หรือ 5 เซนเนี่ยแหละครับผมยิงดีแต่ดีสำหรับน้ำที่ว่าประมาณลึกประมาณหัวเข่า น่องนะครับผมแต่วันนี้น้ำมันขึ้น มาถึงเอวเลยครับผมนี่ผมเลยใช้แบบนี้เนาะเพิ่งมัน คิดได้ตอนบ่ายครับผมยิงปลาผิดเยอะเลยครับวันนี้ จนน้าคนหนึ่งที่มาด้วยกันเขาหนีกลับบ้านไปตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยครับผม ไอ้เจ้าโดมก็ยิงเยอะเหมือนกัน <laughs> ได้6 ตัวเจ้าโดมมันก็มีลูกดอกอย่างเงี้ยผมมีอยู่3 ลูกครับผมแต่ผมเอาติดรถมาลูกเดียวเนาะอยู่ที่บ้าน ไม่ได้เอามา ไม่ซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้นานครับผมเอาไว้ใช้ตั้งแต่ ช่วง น้ำขึ้นป่าปามปีที่แล้วครับผมเคยเอามาใช้ชุดนี้แต่นี่ผมเนี่ยเพิ่งเอามาเนี่ยครับผมดีมันยังติดรถมาตอนเที่ยงผมเดินขึ้นมาเอาเนาะ มันได้ลูกดอกอย่างเงี้ยแหละครับผมนี่ปลาชะโด ประมาณ2 โลไอช่อนก็ประมาณโลนึงน่าจะได้ครับผม ไอ้นี่จิบ ไม่ได้เปิดกล้องเนาะ ปลาวันนี้ค่อนข้างจะลอยดีครับผม นั่งตั้งแต่เช้ายันนี่กับ4 โมงกับ5 โมงแล้วครับผมกว่าจะเอาเรือขึ้นมาจากน้ำเนาะมาถึงฝั่ง นั่งกันจนหน้าดำปีอยู่แล้วเนี่ย <laughs> แสบหน้าแสบตาเลยครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะกดติดตามไว้เวลาผมทำคลิปจะได้รับชมครับผม คลิปผมก็จะเน้นหาอยู่หากินอย่างเงี้ยแหละครับผม อย่าง FC ท่านหนึ่งก็ถามว่ายิงปลาหลุมลึกขนาดไหนเนาะผมก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมนั่งอยู่บนบันไดครับผมมันจะสูงใช่ไหมแล้วผมยิงผมยิงอยู่ เฉียงประมาณสัก45 องศาประมาณนั้นประมาณสัก40 องศาเลยครับผมยิงหน้าอย่างนี้ไงผมยิงประมาณสัก ศอกนึงครับผมเล็งจาก ท้องลงมาเนาะ มันจะโดนครับผมเพราะว่าปลาหลุมมันจะ หากินหรือว่ามันจะ อยู่กับหลุมมันติดพื้นอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละครับผม ไม่ได้ลูกดอกจบครับวันนี้ได้ปลาแค่5 ตัวเองเมื่อตอนกลางวันตอนเที่ยงตอนที่เจ้าโดมเอาปลามาแช่ใส่ถังไว้ได้5 ตัวตอนบ่ายเจ้าโดมได้เพิ่มอีกแค่ตัวเดียวเพราะ โดมมันมีลูกดอกอันเก่า เดี๋ยวก็หน้าผมจะลูกดอก อย่างนี้มาเผื่อมันอีกเผื่อเจ้าโดมอีก
วันนี้แพ้พานหมีครับ
ดูไซส์ครับเนี่ย เลี้ยงเลยมีแต่ บลากะ
พานหมียิงขนาดนี้ลูกค้านี่ว้าวุ่นเลยเนี่ย
<laughs> ใหญ่จริง <laughs> ยิงกระจายครับวันนี้แต่ไม่ค่อยจะโดนปลาเพิ่งมาได้ปลาตอนบ่ายแล้วครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ